สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูการก่อสร้างของช่างสุดหล่อทั้งหลายนะคะ วันนี้มีคน one two three four five ห้าอรหันต์หันซ้ายหันขวา <laughs> ทีมทีมช่างนงนี่ห้าอรหันต์นะคะ หันซ้ายหันขวา อันนี้เขาเรียกอะไรคะทำไมทำห่างจัง
ไว้เมด
ไวเมดอะไวเมดเขาขายเป็นถี่กว่านี้นี่คะช่างนงคะ
ครับไอ้นี่มัน
ทำไมของคุณทำห่างนะคะ
ส่วนมากก็อย่างนี้แหละครับไว้เมด
อันนี้ทำเองหรือว่าซื้อมา
ซื้อซื้อสำเร็จ
เหรอเราเลือกขนาดเขาได้เหรอ
ครับเลือกขนาดมันส่วนมากเขาจะใช้แบบนี้อะครับ
เหรอ เราเห็นได้ที่ลุงพลป้าแตนเขาทำมันถี่กว่านี้อ่ะวันนี้โอเคใช่ป่ะ
โอเคโอเค
อ๋อเขาเรียกไวเมดค่ะไวเมดวันนี้เทพื้นแล้วค่ะ ทีมช่างนง
ครับ
ทีมช่างนงนี่ไว้ใจได้ ไว้ใจได้ป่ะช่างนงรับประกันเต้
แต่ได้เหล็กไว้เมททั่วไปทั่วไปให้
ไวเมดทั่วไป วันนี้เทพื้นแล้วค่ะ
เอาเอามา
พัฒนาไปเรื่อยเดี๋ยวพาดูรอบบ้านเลยค่ะว่าทำไปถึงไหนแล้ว
โอเค
โอ้ขอบคุณอาจารย์ดวงชัยผลสวินนะคะ ที่ทำให้เกิดณวันนี้ขึ้น ให้เมียได้สมใจนึกเมียหลอยทำ <laughs> ตอนอาจารย์อยู่อาจารย์ไม่โอเค พออาจารย์ไม่อยู่แล้วเมียก็หลอยทำ แหมปูไวเมดเขาเรียกไวเมด เป็นลวดเป็นลวดสา อันนี้ อันนี้ช่างนงซื้อมาสำเร็จเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แพงไหม ตารางเมตรละเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวขายเป็นม้วนไปเลย
เดี๋ยวขายเป็นม้วน ม้วนเท่าไหร่
เดี๋ยวนะม้วนละแปดร้อย
อ๋อ
มันมี ยี่สิบห้า เออพอละ
ม้วนละแปดร้อยแล้วช่างนงก็มาอัพราคาเป็นเป็นพันแปดใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมช่างทุน
ม้วนละแปดร้อย
เราเอากำไรดิแม่กำไรทำทำไมใช่ป่ะ <laughs> อ่าวันนี้ซินนี่มาซินนี่มัดจอกด้วยฮะ
เอาสุดเลยไหมอ่ะ
say hello เดี๋ยวดิซินนี่มัดจอกได้วันนี้เห็นไหมซินนี่มัดจอกเลย
รอยกข้าง
วันนี้ช่างทุนก็ใส่แว่นตาด้วย เมื่อวานตาหายเมื่อวานมีตาเปล่าช่างทุนอ่ะ เมื่อวานไม่ใส่แว่นดีกว่าวันนี้ใส่แว่นกันโอกาสโควิด <laughs> ช่างทุนใส่แว่นกันโควิดนะแต่ไม่ใส่แมสไอ้หนุ่มไม่มีแมสเหรอมีแมสป่ะ เออใส่สิลูกโควิดระบาดหนักนะ
ถึงยังนู่นน่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้วโอ้ยทิ่มตูด <laughs> เฮ้ยโปรดระมัดระวังในการนั่งเหล็กไวเมทิ่มตูดทิ่มตูดช่างเล็กเลย <laughs> เราไปดูรอบบ้านกันนะคะว่า นี่ก็ฉาบปูนแล้ว อันนี้เป็นด้านในค่ะ นี่ด้านเหนือ อันนี้ด้านตะวันออกนี่ด้านเหนือ ด้านตะวันตก
ออกไปสักอันก็ได้
ช่างฝีมือเยี่ยมเลยเนี่ยโอ้ช่างน้องขอบอกเมื่อคืนเมื่อคืนยุงนับได้ห้าตัว <laughs> รีบรีบขึ้นบ้านเลยมันมืดอ่ะ ไปดูรอบบ้านกันค่ะ <laughs> พาชมรอบบ้าน ดูวิถีชีวิตของช่าง ช่างก็ทำอะไรกันบ้าง อ้าวช่างเรือง ช่างเรืองทำไมหนีมาคนเดียวล่ะ มาต่อท่อน้ำเสร็จแล้วเหรอคะ ต้องต้องเอาจากข้างหน้าไปใช่ปะ อุ้ยแล้วคุณตัดออกทำไมทำไมคุณไม่เอายาวๆอ่ะให้ดิฉันมาใช้รดน้ำข้างหน้า ตัดออกทำไมอ่ะต้องต้องต่อข้างหลังอีกใช่ปะ ต่อข้างหลังอีกใช่ปะ เสร็จงานเดี๋ยวจะให้ต่อสายยางข้างหน้าอ๋อนี่เขาเรียกไวเมด เป็นม้วนๆแบบนี้เขาเรียกไวเมด ไวเมดไวไว ไวเมดเหล็กสำหรับเทพื้นเทปูนใช่ป่ะซันนี่ซันนี่ไปไหนคะ
ใช่ ไปล้างขา
แล้วแขนคุณเป็นอะไรคะนะประทับตาอะไรมา
สัก
ฮะ
สักมา
มันหมายถึงอะไร
แบบเออนับถือพวกอิสลาม
ฮะ
แบบนับถือ
เป็นอิสลามเหรอ
ไม่ใช่ หนูนับถืออยู่
แล้ว เราต้องทำอะไรมั่งนะถือ เฮ้ย เอาเอายาทาเอายาทา เดี๋ยวไปแสงมีโดกูให้เฮ้ยเขาเยี่ยมเลยเว้ยเอาไปทา จ้าบเลยเหมือนยาจีนเลยนะซินนี่ เหมือนยาจีนเลยโอ้โหลูก มีปัตเตอร์ด้วย นั่งนั่งเดี๋ยวเอามาให้ นั่งนั่ง นั่งรอปวดรอปวดรอ มีปัตเตอร์ด้วย นั่งรอนั่งรอโอ้ยซินดี้โดนเหล็กทิ่ม โอ้เหล็กทิ่มเลือดทะลุเลยอ่ะลูกน้องช่างนงอ่ะ ลูกน้องช่างนงอ่ะทำไงอ่ะ นี่ อันนี้ใช้ได้ค่ะโฆษณาให้เลยนะคะเนี่ยคิวยาโกะ ผลิตภัณฑ์น้ำสกัดจากภูคาว เหมือนยาอมตะของหนังจีนเลยนะคะเนี่ย ทาเลือดหยุดปุ๊บแผลแห้งเลย ดีมากๆใครสนใจติดต่อป้าแสงได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สอง จะพูดถึงสรรพคุณให้ฟังว่าเขา มีฤทธิ์เดชทางเภสัชวิทยาอย่างไรบ้างดีมากๆเลยค่ะป้าแสงใช้อยู่ครอบครัวก็ใช้อ่ะนั่ง นั่งลง เอาทิชชู่ซับ นั่งนั่งตรงนั้นให้ดีๆ ถือกล้องไปด้วย <laughs> ไปหยิบสำลีก่อน
ครับ
เออ ถือกล้องไปด้วย เนี่ยยาอย่างดีเลยนะเดี๋ยวป้าแสงไปเอาสำลีมาให้ สำลีกับพลาสเตอร์
ได้ครับ
โอ้ยทำอะไรต้องระวังดิ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแผล เลือดออก เฉยๆ แต่เจ็บมาก เลือดเยอะมาก เห็นไหมโอเค
มาแล้วมาแล้วค่ะ มาต้องปฐมพยาบาลลูกรักซะด้วยเนี่ยฮะที่นี่เนี่ย ลูกรักลูกโปรดอ่ะ
<laughs>
เอาหนูเช็ดหรือยัง
เช็ดแล้วครับ
อ่ะสำลีเช็ดก่อน สำลีเช็ด เช็ดให้แห้งก่อน แสบไหมนะยาวไหม
อืมอืม
ยาวไหม
อืมแล้วก็อีก
นี่ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะคิวยากุ
อืม
ผลิตภัณฑ์จากภูเขาบริษัทโดโกนามิเอเชีย ดอท คอม
โอ้
ใช้ทา กินไปนิดนึงมันแรงนะกินไปนิดนึงก็ได้ เพราะมันเยอะ
อันนี้กินใช่ไหม
กินนิดนึงแล้วก็เหลือก็เอาสำเอามือทา สำลีชุบเดี๋ยวมันเปื่อนกินไปนิดนึง <coughs> เฮ้ยยาดีนะเนี่ย เดี๋ยวไปทาเอามือแตะๆทา เพราะสำลีทาแล้วมันติดกับสำลีหมด แสบนะ แสบสุดฤทธิ์อะ แสบปะ หายหมดเลยเดี๋ยวแผลแห้งเจ็บแมบไปแล้วค่ะเนี่ย ดีมากเลยค่ะทาแผลสดทาอะไรเนี่ยจ้าบมาก
อยากมาก
หายหมดเลยนะมันจะเหลืออยู่
เทเลยได้
เทได้เทเทราดไปเลยเทราดแผลไปเลย เอามือเอามือเอามือตรงไว้ดิ เออนั่นแหละแสบไหมแสบนั่นแหละตัวยาอย่างดีเลย ปิดพลาสเตอร์พลาสเตอร์ปิดยาวมา นี่สรรพคุณ สรรพคุณทางยาดีมากเลยดักอักเสบแก้อักเสบได้ดีมาก สาร antioxidant สูงสี่สิบ สี่ร้อยไมโครไมโครไมโครโซมหรือไมโครอะไรนี่แหละ เป็นสาร antioxidant หมายความว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคืออะไร สิ่งที่เป็นพิษกับร่างกายที่เป็นอนูเล็กๆที่เรามองไม่เห็นน่ะก็เรียกอนู นั่นแหละสาร antioxidant ภาษาอังกฤษ ที่เล็กๆมากเหมือนเชื้อโรคอ่ะ มันจะไปฆ่าทำลายตัวนั้น ป้องกันแบบเหมือนข้าศึกเหมือนกำแพงอ่ะเฮ้ยอย่าเข้ามานะเนี่ยต่อต้านเต็มที่เลย ป้องกันได้เชื้อไวรัสนี่เยี่ยมเลย ไวรัสแบคทีเรียได้หมดเชื้อโรคที่เป็นเป็นพิษกับร่างกายเนี่ย เขาจะแบบเตะทิ้งเลยนะเฮ้ยอย่ามานะตั้งการ์ดไปก่อนเลยแถมส่งมาปึ้ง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 ด้วยเปรียบเสมือนแบบนั้น ทิ้งขยะข้างนอกนะ
โอ้ไป
พอเหรอแผ่นเดียวพอเหรอ
เอา พอครับพอดี
โอเค
ยาว
ระวังนะ
ครับผม
ระมัดระวังในการทำงานมันเป็นเหล็กเป็นของแข็ง
โอ้ยนี่เนี่ยไป
เธอยิ่งบอบบางอ่อนแอนอยู่เลย
ไปล้มมา
ล้มที่ไหน
กอกุ้งเผา
อ้อ
ไปเจ้าปอกุ้งเผาแล้วขา
แสบตายเลย
ขาบวมไปถึง
นานยัง
ได้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
อ้อเหรอเมาดิ
เพิ่งหาย โอ้ เมาดิ
เต็มที่โอ้
เต็มที่เมื่อวาน
ดีที่รอดมาได้อะ
เมื่อวาน
ติดให้แน่นติดให้แน่นเมื่อวานถึงมาไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อวาน
เฮ้ยอย่าอย่า
เมื่อวานปวดฟัน
อย่าดื่มมากดื่มนิดหน่อยพอมันยาพิษนะลูกมันขึ้นสมองนะ กินพอประมาณ กินอย่าทำร้ายตัวเอง โอเคไปโรงพยาบาลไปแล้วหนึ่ง ด้วยโดกุดามิ นี่ช่างเรือง ช่างเรืองก็เอาไปแล้วหนึ่งขวด ดีมากๆเลยค่ะ ผลทางเภสัชวิทยาเนี่ยเยี่ยมดักอักเสบได้ดีมาก ได้ดีมาก สมุนไพรไฮเทค เทคโนโลยี แห่งแรกของประเทศไทย คนไทยไม่ค่อยรู้จักหรอกค่ะ คนไทยจะเมินเฉย แม้แต่แพทย์ก็ยังไม่ยอมรับ แต่ในทั่วโลก เยอรมัน สเปน อิตาลี สิงคโปร์ จีน ยอมรับเป็นสากลค่ะ ยกเว้นไทย <laughs> นะคะ โกอันนี้ฉาบแล้วข้างนอก เห็นไหมคะ นี่เราเห็นด้านนี้ โอเคเลยเนาะ ฉาบแล้วต่อไปก็ขัด ขัดแล้วก็ทาสี อ้าว มาเจอตรงนี้อีกแล้ว อันนี้ใช้มุ้งลวดเก่า ฮัลโหล ทำมาถึงตรงนี้แล้วเหรอคะ ระวังหมื่นนะนะ ระวังหมื่นพัดลาดเลยเนี่ย อันนี้โอ้ ไปปูไวเมทแล้วเขาจะผสมปูนละ ตรงนี้มันหมื่นนะเนี่ยเล็ก <laughs> เมื่อวานน่ะ นี่เห็นไหมเห็นรอยเท้าป้าแสงไปเนี่ย ที่โคลนน่ะ หมื่นพระราชเลย มาทางนี้ก่อนค่ะ นี่ หมื่นพระราช แปลว่าลื่น ภาษา ภาษาลม ภาษาลมวรรณคำ หมื่น หมื่นพระราช ลื่นหกล้ม แต่อีสานก็พูดไงไม่รู้ แต่ลม ไทยลมจะบอกว่าหมื่น หมื่นพระราช พลาด ลื่น ลื่นพลาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็เป็นด้านนี้ ด้านนี้เขาจะผสมปูน อันนี้เขาเรียกอะไรคะช่างเรือง
ไวเมด
เอามาทำอะไรแบบนี้
ปูเทปูนครับ
อ๋อ แล้วมันเป็นกลมๆอ่ะ อ๋อ มัน มัน เดี๋ยวเราก็คลี่ให้มันแบนๆใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ เหลือเนี่ย
เหลือ
เหลือไปปูหน้าบ้านหน่อยช่างนง <laughs> ถือโอกาส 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 เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วันนี้ห้าอรหันต์ ห้าอรหันต์หรือหกอรหันต์ ห้าอรหันต์ทีมทำงานช่างนง หันซ้ายหันขวา <laughs> ไปดูค่ะดูก็ทำ ทำเร็วค่ะ ทีมนี้ทำเร็วไว้ใจได้ ไว้ใจได้แต่ ต้องดูแล ก็คงซื่อสัตย์กับเรานะ ก็ทำมา ช่วงที่อาจารย์อยู่อาจารย์ก็ใช้บริการ แต่อาจารย์ก็จะไม่ค่อยจู้จี้เหมือนป้าแสงหรอก ป้าแสงนี่เต็มที่เลย ตอกแทรกถาม ถามโน่นถามนี่ เพราะด้วยความที่เราอยากจะรู้ เราก็เรียนรู้ไปกับช่างด้วย ว่ายังไงอะไรยังไง อันนี้เขาเรียกอะไร ทำอะไร <laughs> เราเคยดูแต่การก่อสร้างใน YouTube ที่ยูทูบเบอร์เขาถ่ายทอด <laughs> ชีวิตลุงพลป้าแตน <laughs> เราก็ดูจะรู้ อ๋อ นี่เรียกไวเมด อันนั้นเขาจะเน้นการก่อสร้าง ก็สร้างโน่นสร้างนี่จนเรารับรู้ไปด้วย อ๋อ นี่เรียกไวเมด ไอ้นี่ คิว ได้ชาย กี่คิว หินกี่คิว เราก็เลยกลับประมาณได้ประมาณนั้นนะ มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะ ดูให้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ อ้าว มีสาระวันนี้ ที่บ้านป้าแสงมีสาระ คือต้นสาระ อ่าทีนี้ก็ขนทอง สุดเยี่ยมแหละ ช่างบ้านนี้ขนทองขนเงิน มันเป็นสีทองแล้วเรียกให้มันดีหน่อยก็เป็นสีทอง เงินไหลนองทองไหลมาวันนี้ขนทอง ขนทองเข้าบ้าน ทีนี้ก็เอาน้ำไปผสม ผสมปูนผสมทราย อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจตัวนี้ โทรถามป้าแสงได้ ยินดีรับใช้ ยินดีบริการของเขาดีจริง ๆ ค่ะ เป็นสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะ ป้าแสงเป็นตัวแทนอยู่นะคะ โดกุเดมิเอเชีย ดอท คอม สอบถามรายละเอียดที่ป้าแสงได้สำหรับสุขภาพของเราเอง สุขภาพที่ดี อารมณ์ดี ร่างกายแข็งแรง ตัวนี้ได้เลยค่ะ ยินดีให้ความให้ข้อมูล รับใช้ถึงที่ค่ะ <laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมกดสามกดนะ ปิดคลิปให้หน่อยดิซินดี้ เชียร์เชียร์ป้าแสงหน่อย อืม <laughs> หาพี่ละพา ช่องของพี่ละพา อย่าลืมกดสามไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สามไลค์ หนึ่งไลค์ให้ชีวิตใหม่ป้าแสง ขอบพระคุณมากค่ะ ช่องอภิรพานะคะ อภิรพานำพาทำบุญ อภิรพาแก้วชยา ลูกชาวนา บ้านหนองบัวแก้ว ลมเก่า เพชรบูรณ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ